สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์ วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ยึดมั่นกับนิมิตตอนที่สาม ข้อท่องจำ หมายเอาพระเยซูเป็นผู้บุกเบิกความเชื่อและผู้ทรงทำให้ความเชื่อของเราสมบูรณ์ พระองค์ได้ทรงอดทนต่อกางเขน เพื่อความรื่นเริงยินดีที่ได้เตรียมไว้สำหรับพระองค์จงถือว่าความละอายนั้นไม่เป็นสิ่งสำคัญ และพระองค์ได้ประทับณเบื้องขวาพระที่นั่งของพระเจ้า ฮีบรูบทที่ สิบสอง ข้อที่สอง อ่านปฐมกาลบทที่ สามสิบ ข้อที่ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบสาม อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกิจการ สี่ถึงห้า วันนี้ข้าพเจ้าจะสรุปคำสอนของข้าพเจ้าเกี่ยวกับนิมิต โดยเน้นว่าท่านสามารถกลายเป็นสิ่งที่ท่านเห็นได้ ในการอ่านพระคัมภีร์วันนี้ ลาบันตกลงที่จะให้แกะที่มีจุดทั้งหมดในฝูงแกะยาโคบเป็นค่าจ้าง อย่างไรก็ตาม เนื่องจากลาบันต้องการโกงยาโคบ เขาจึงแอบเอาแกะที่มีจุดสีทั้งหมดออกไป เหลือไว้เพียงแกะสีพื้นๆในฝูง แม้จะทำอย่างนี้ยาโคบก็ลอกเปลือกไม้และทำเครื่องหมายไว้ เขาวางเปลือกไม้ที่มีเครื่องหมายไว้ที่ที่แกะมักจะดื่มน้ำ เพื่อว่าเมื่อใดก็ตามที่มันมาดื่มน้ำ พวกมันจะได้เห็น เขายังให้แน่ใจว่าสัตว์ต่างๆหันหน้าเข้าหาเปลือกไม้ที่มีสัญลักษณ์ที่มีเครื่องหมาย เมื่อพวกมันผสมพันธุ์ไม่นาน แกะสีพื้นๆก็เริ่มออกลูกที่มีจุดสีจนแกะที่มีจุดสีมากกว่าและแกะสีพื้นๆในฝูง ยาโคบเปลี่ยนสารพันธุกรรม ดี เอ็น เอ ของแกะ โดยเปลี่ยนสิ่งที่พวกมันเห็น สองโครินธ์บทที่สามข้อที่สิบแปดกล่าวว่า เมื่อเรามองดูพระเยซูคริสต์ต่อไป เราก็ถูกเปลี่ยนแปลงเป็นรูปลักษณ์ของพระองค์ ท่านควรใส่ใจกับสิ่งที่ท่านกำลังมองดูอยู่ตอนนี้ เพราะนั่นคือสิ่งที่ท่านจะกลายเป็นในอนาคต จงตั้งใจจดจ่อกับสิ่งของและผู้คนที่จะส่งผลต่อท่านเพื่อให้ท่านกลายเป็นสิ่งที่ท่านตั้งใจเป็นในอนาคต ครั้งแรกที่ข้าพเจ้าไปเกาหลีใต้เพื่อเข้าร่วมคริสตจักรของดอกเตอร์ยงกีโช ข้าพเจ้าเห็นว่าในวันอาทิตย์นั้นมีการนมัสการเจ็ดครั้งในห้องประชุมที่มีความจุห้าหมื่นที่นั่งเพื่อเขาต้องการขอร้องผู้ที่เข้าร่วมการนมัสการในวันนั้นไม่ให้มาในสัปดาห์ถัดไป ข้าพเจ้าเห็นบางสิ่งบางอย่างที่แสดงถึงสิ่งที่ข้าพเจ้าอยากเป็น ข้าพเจ้าจึงนำภาพนิมิตนั้นไปหาพระเจ้าและร้องทูลพระองค์เกี่ยวกับเรื่องนั้น หลายปีต่อมาข้าพเจ้ากลับไปที่นั่นอีกครั้ง และครั้งนี้ข้าพเจ้าได้พบกับดอกเตอร์ยงกิโช และเขากล่าวว่าผมได้ยินเกี่ยวกับท่านแล้ว โปรดอธิษฐานเผื่อผมด้วย ครั้งแรกที่ข้าพเจ้าไปที่นั่น ข้าพเจ้ามองเห็นนิมิต พระเจ้าเริ่มจัดสิ่งต่างๆให้สอดคล้องกัน เพื่อให้ข้าพเจ้ากลายเป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าเห็น เมื่อข้าพเจ้ากลับไป ข้าพเจ้าก็กลายเป็นคนละคน หากท่านมีนิมิตและท่านยังคงจดจ่ออยู่กับมัน ท่านจะกลายเป็นสิ่งที่ท่านเห็นในนิมิตของท่าน สุดท้ายสิ่งที่ท่านหมกมุ่นอยู่กับมัน จะกำหนดชะตาของท่าน ในผู้วินิจฉัยสิบหกแซมสันยังคงหมกมุ่นอยู่กับสิ่งผิดๆ เขาไปหาหญิงสมารีและทำความชั่วร้ายสารพัด นั่นคือเหตุผลว่าเหตุใดเขาจึงตายตั้งแต่ยังหนุ่ม เกฮาซีสามารถกลายเป็นผู้เผยพระวจนะที่ยิ่งใหญ่กว่าเอลีชาได้ แต่ความรักที่เขามีต่อเงินและทองทำให้เขาลงเอยด้วยโรคเรื้อน สองพงศษัตริย์บทที่ห้าข้อยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ท่านที่รักท่านยึดถือนิมิตใดอยู่ ประเด็นสำคัญสิ่งที่ท่านเห็นจะกำหนดว่าท่านจะกลายเป็นอะไร